สวัสดีค่ะ เบลล่า-วิล ร่วมใจช่วยเหลือภัยพิบัติ ส่งของช่วยชายแดนศรีสะเกษ ท่ามกลางสถานการณ์ตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งปะทะขึ้นวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา ทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บ รวมถึงวิกฤตน้ำท่วมฉับพลันทางภาคเหนือ โดยเฉพาะจังหวัดน่านที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักประชาชนจำนวนมาก กำลังเผชิญความยากลำบาก ในยามที่บ้านเมืองประสบภัยพิบัติเหล่าคนบันเทิงก็ไม่นิ่งดูดาย ต่างยื่นมือช่วยเหลืออย่างเต็มที่ เช่นเดียวกับนางเอกสาวเบลล่าราณี แคมเปนและแฟนหนุ่มวิลชวิณ ที่ล่าสุด เมื่อวานนี้ ยี่สิบแปด กรกฎาคม หกแปด ได้ส่งตัวแทนนำของใช้เป็นจำนวนมาก มอบส่งต่อช่วยเหลือไปยังพี่น้องประชาชนและเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานอยู่บริเวณชายแดนจังหวัดศรีสะเกษ รวมถึงผู้ประสบภัยน้ำท่วมในจังหวัดน่าน โดยอินสตาแกรม ได้โพสต์ภาพมอบสิ่งของพร้อมข้อความให้กำลังใจว่าวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม หกแปด เบลล่าราณี แคมเปนและคุณวิลชวิณ ได้ร่วมกันนำของใช้จำเป็นมามอบให้กับทางเพจอีจัน เพื่อส่งต่อไปยังพี่น้องประชาชนและเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่บริเวณชายแดนจังหวัดศรีสะเกษ รวมถึงช่วยเหลือผู้ประสบภัยในจังหวัดน่าน ที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักในช่วงที่ผ่านมา พวกเราขอเป็นกำลังใจทุกคนที่ต้องเผชิญกับสถานการณ์ยากลำบากขณะนี้ ขอบคุณที่นี่ ดอทคอม ค่ะ